ทำเมนูเกี๊ยวห่อปูอัดกันค่ะทุกคน วันนี้ผักขมอยู่บ้านค่ะ ก็เลยสรรหาเมนูทำ เหลือปูอัดอยู่ในตู้พอดีเลยค่ะทุกคน ดีเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อแล้ว แต่ที่น่าเป็นห่วงไปกว่านั้นก็คือผักขมไม่มีหมูเด้งค่ะ ผักขมก็เลยซื้อหมูบดมาตำแทน นำหมูบดลงไปในครกนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไป อันนี้เราก็ตำแบบให้ละเอียดแล้วก็ให้ตัวเนื้อแป้งมาเข้ากันนะคะ ได้หมูเด้งของเรา เราก็มาถึงขั้นตอนการห่อเกี๊ยวกัน ถามว่าห่อเป็นไหมก็ไม่เลยค่ะ ผักขมก็มั่วเอาทุกครั้งเลยค่ะ ผักขมเห็นเขาเอาเกี๊ยวไปชุบน้ำก่อนค่ะ เกี๊ยวจะได้ห่อง่ายขึ้น ผักขมก็ลองเอามาทำตามนะคะ มันก็ง่ายขึ้นจริงๆ ค่ะทุกคน ผักขมทำเพลินเลย หม้อนึ่งวันนี้เราใช้ของซิมพลัสค่ะทุกคน แต่วันก่อนเครื่องเก่าของผักขมมีปัญหานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้งานไม่ได้แล้วค่ะ ก็เลยแจ้งไปให้ทางร้านค่ะ ทางร้านก็เลยส่งหม้อใหม่มาให้เราเลย ก็คือซิมพลัสเขามีประกัน 1 ปีเต็มค่ะทุกคน เครื่องพังไม่ต้องรอซ่อมนะคะ เขาส่งเครื่องใหม่เหมือนของผักขมเลย หม้อที่ผักขมใช้อยู่เนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะใช้ทอดหรือนึ่งก็คือได้หมดเลยค่ะทุกคน ตอนแรกผักขมก็ว่าจะนึ่งแค่ชั้นเดียวค่ะ แต่นึ่งไม่หมดนะคะ ผักขมก็เลยนึ่งอีกชั้นหนึ่งเพิ่มไปเลย เราก็ทำการนึ่งผ่านไปแล้ว 30 นาทีนะคะทุกคน น้องเริ่มได้ที่แล้วค่ะ เกี๊ยวห่อปูอัดของเรานึ่งได้ที่แล้ว ผักขมก็เลยนำมาวางจัดจานเลยนะคะ ทำไปแล้วก็แอบชิมไปค่ะ เมื่อไหร่จะจัดจานเสร็จเนี่ย จะว่าไปเมนูนี้มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ผักขมแอบไปทำน้ำพริกมาด้วยนะ น้ำพริกก็ทำตามสูตรเขาเลยค่ะทุกคน เกี๊ยวห่อปูอัดก็คือได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกัน ไม่ต้องพูดถึงรสชาติเลยค่ะทุกคน มันอร่อยมาก ง่ายๆ แต่อร่อยมากค่ะ